สวัสดีครับ 9NERR นะครับ วันนี้นี่เราอยู่กับเจ้า Alphavolantis 300 นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ ชื่อว่า Strike Edition นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า Alphavolantis 300 Strike Edition เนี่ยมีอะไรที่เขาให้มาพิเศษต่างจากตัวเดิมบ้างนะครับอันนี้จะเป็นภายนอกของเขาเลยนะครับ ก็จะมาในสีเทานะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Strike Edition เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ trim ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตแล้วก็มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับต้องพูดอย่างนี้ครับจริงๆ รถคันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นรถที่ถูก underrate นะครับหรือว่าถ้าพูดง่ายๆ ก็คือถูกประเมินค่าต่ำไปถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพที่เขาให้มานะครับงั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเขาเรียกว่าตอกย้ำความมั่นใจแล้วกันว่ารถแบรนด์ไทยแบรนด์นี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็มีความพรีเมียมอย่างแน่นอนนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆครับว่าเจ้า Alphavolantis Strike Edition เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟแบบ LED นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม trim ต่างๆ ด้านรอบๆนี้เป็นสีดำนะครับ ก็จะให้ความสปอร์ตขึ้นมานะครับ นี่ครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีโลโก้เป็น dot สีแดงขึ้นมานะครับคาดมานะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสติกเกอร์ Strike Edition ที่ฝั่งนี้นะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็น daytime running light นะครับ ที่จะทำงานตลอดเวลาทำให้รถเนี่ยดูพรีเมียมมากๆ ด้วยวัสดุที่เขาใช้อะไรต่างๆนะครับ มีเนี่ยนี่คือรถแบรนด์ไทยนะครับ ที่เขาเรียกว่าใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ มาอย่างพรีเมียมมากๆนะครับผมนี่เขามาดูใกล้ๆอีกนิดนึงครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ Air Intake พวก Air Vent ต่างๆนะครับเขาก็จะมีค่าสีแดงเข้าไปด้วย เพิ่มความสปอร์ตนะครับแล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีเรื่องของโช้คนะครับ ที่เขามีการปรับปรุงเพิ่มมากขึ้นครับ จากตัวเก่าที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็complain ในเรื่องของความแข็งกระด้างนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นโช้คสีดำครับผมแล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับ 12 นิ้วลายซิ่งมากเท่มากนะครับผมยาง tubeless ด้วยนะครับอ่ะต่อมาด้านข้างกว้างๆแล้วกันนะครับ เจ้าตัว Strike Edition เนี่ยต้องบอกว่าเขาได้มีการใส่พวก body part เข้าไปด้วยนะครับ จากตัวเดิมรถเขาก็จะผอมๆนะครับ แต่พอมาเป็นตัว Strike Edition เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มพวกชุดแต่งเข้าไป ก็ดูอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็พรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ด้วยความที่เขามี body part นะครับนี่ครับเขาเลยจำเป็นต้องมีพวก Air Vent ตรงนี้ Air Intake นะครับ เพื่อที่จะรับอากาศบริสุทธิ์เข้าไปนะครับนี่ครับโลโก้ Horizon สีแดงนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ลาย dot สีแดงนี่ครับพวกชิ้นพวกนี้ครับเป็นการใส่เพิ่มเข้ามานะครับทำให้รถเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ในด้านบนเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับแล้วก็มีตัว trim สีแดงนะ เป็นพวกตะเข็บนะครับเดินด้ายสีแดงแล้วก็ label สีแดงด้วย แล้วก็ที่นี่ครับพวกที่จับอะไรต่างๆ นะครับพวกที่จับพวกอันถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็นพวกสีโครเมียมใช่ไหมครับ นี่เขาก็แบบเป็นถมสีดำทำให้ลุคดูสปอร์ตมันยิ่งขึ้น นะครับนี่แล้วก็ด้านหน้าด้วยพวกเรือนไมล์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสีดำหมดเลยโอเคฝั่งนี้ก็จะมีพวกช่องชาร์จ USB นะครับที่เก็บของอะไรต่างๆก็ที่กั้นตก สัมภาระก็จะเป็นสีดำหมดเลยและนี่ก็คือโดยรวมของเจ้า Strike Edition นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปขับขี่กันนะแล้วมาดูกันว่า Strike Edition กับตัวธรรมดาก็ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับหรือว่าเหมือนเดิมหรือว่ามันจะได้สมรรถนะอะไรมากเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นี่จะเป็นการเดินทางสั้นๆ สัก 100 โล เพื่อ test รถ Alpha Volantis Horizon300 Strike Edition ครับ เราเดินทางออกจากแถวแถวรังสิตนะ มุ่งหน้าไปยังบางใหญ่ ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ของเขาในพิกัด 300 ซีซีทำให้การเดินทางไกลเนี่ยเป็นเรื่องง่ายเลยครับ ด้วยความที่เขาเป็นสกูตเตอร์ที่มีwheelbase ค่อนข้างยาวนะทำให้การขับขี่เนี่ยรู้สึกมั่นคง บวกกับช่วงล่างของเขาที่เซ็ตมาค่อนข้าง firm ทำให้การเดินทางเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย แต่พอมันกลายมาเป็น Strike Edition นะ บอกเลยว่าโคตรเท่ รถเนี่ยดูซิ่งมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง trim สีแดงต่างๆ หรือว่าจะเป็น body part ที่เขาใส่เพิ่มเข้าไป เชื่อปะว่าขี่ไปไหนอะก็ต้องมีแต่คนมอง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงคลองประปาแถวบางใหญ่แล้วนะ ก็เลยแวะแชะรูปสักนิดนึงจะถ่ายมุมไหนก็รอด เพราะว่ารถของเขาเนี่ยได้รับรางวัลการดีไซน์มามากมายเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าและคุ้มราคามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุชิ้นส่วนต่างๆ งานประกอบ หรือว่าสมรรถนะของการขับขี่ ทาง Alphavolantis เนี่ยต้องการโฟกัสกับคนที่ต้องการอะไรที่ไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ ถ้าต้องให้คะแนน ผมให้รถคันนี้เป็นอันดับต้นๆ ในรถสกูตเตอร์ที่ผมชอบเลย และผมก็มองว่าเจ้า Strike Edition เนี่ยก็ตอบคำตอบนั้นได้เป็นอย่างดี ซึ่งผมเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองขับกัน และจะตกหลุมรักแบบผมอย่างแน่นอน หากใครที่สนใจหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Alphavolantis ได้เลยครับ